ภาพเสียดสีสังคมก้มหน้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สังคมก้มหน้าได้ปรากฏขึ้นในยุคที่สมาร์ทโฟนและโลกออนไลน์กลายเป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ จนแทบจะเรียกว่าขาดไม่ได้กันเลยทีเดียว และคนที่หลงใหลอยู่ในโลกออนไลน์ก็มองเห็นถึงคุณประโยชน์มากมายของสมาร์ทโฟน และคลิปนี้เราจะนำเสนอภาพซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ Desktop Conversation โดย Baby Case Glomelo ที่จะตอกย้ำเพื่อเตือนใจเราค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าจะมีภาพและเหตุการณ์อะไรกันบ้าง แล้วเพื่อนๆล่ะคะเป็นแบบนี้ไหมเอ่ย นี่ตกลงจะมาเที่ยวหรือจะมาเล่นมือถือกันคะ เดินข้ามถนนเล่นมือถือไปด้วย คงไม่ต่างอะไรกับคนตาบอดข้ามถนนหรอกนะคะ ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ เพราะว่าอันตรายมากๆเลย ดึกมากแล้ว ตี 3แล้วไปนอนดีกว่า แต่พอถึงเตียงจริงๆ ก็เล่นมือถืออยู่ดี ใครเป็นบ้างคะ สมาร์ทโฟนบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตภี อ้าว เซลฟี่กันหน่อยเร็ว มาดูกีฬายังไม่วายจะเล่นมือถือกันนะ ในใจคุณมือถือคือทาสของเรา สั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำ อ่านอีเมลเป็น Navigator นำทาง ถ่ายรูป และหลายๆอย่าง แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราเป็นทาสของมันต่างหาก ที่มันสั่งอะไร เราก็ต้องทำตาม ชาร์จแบตสิ อ่านอีเมล Wi-Fi รับโทรศัพท์ เช็คอินร้านอาหาร ไม่ทำก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เมื่อคนที่คุณรักติดมือถือมากเกินไป ซึ่งในภาพสุดท้ายนะคะ คุณผู้หญิงเขาก็หาว่าคุณผู้ชายติดเกม แต่ก็ลืมคิดสักนิดนะคะว่าจริงๆแล้วตัวเองก็ติดมือถือก่อนเช่นกันค่ะ เธอ ฉันได้มือถือรุ่นใหม่มาแหละ ในขณะที่อีกคนบอกว่า แก ฉันมีแฟนใหม่แหละ แต่คนที่เล่นมือถือนะคะ ก็ด้านไม่สนใจอะไรสักนิด จนเพื่อนเดินเลยไป ยังมาพูดอีกว่า เมื่อสักครู่เธอพูดว่าอะไรนะ แต่ก็สายไปแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนเดินไปนู่นละค่ะ ทั้งๆที่มีนกของจริงให้ดูนะคะ นี่ก็เล่นแต่ Twitter ตกลงจะมาเดทหรือว่าจะมาทำอะไรกันแน่เนี่ย อันนี้ก็เป็นรูปเปรียบเทียบนะคะของการไปเที่ยวทะเลระหว่างก่อนมีสมาร์ทโฟนและหลังมีสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอได้ถ่ายเซลฟี่ไว้ก่อน รูปนี้ก็คนกำลังขอความช่วยเหลืออยู่แท้ๆนะคะ พวกคนมุงก็น่าแทนที่จะรีบช่วย ยังมีกระจายถ่ายคลิปลง Facebook ซะงั้น ผู้มาใหม่บนสวรรค์ชินกับการเล่นมือถือ จนคุยกับเพื่อนๆใหม่ๆไม่เป็นละ นี่ต้องให้ใช้มือถือแปะไว้ที่ศีรษะไหมคะ คุณถึงจะยอมมองหน้าฉันเวลาคุย ต้องทำแบบนี้เลยทีเดียวถึงห้ามใจตัวเองไม่ให้มองมือถือทุกๆ3วินาทีได้ คุณตากำลังเล่าให้ฟังว่าโลกสมัยก่อนจะไม่มีสมาร์ทโฟนมันเป็นอย่างไร คุณตาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานในสวน รถไฟ รถเมล์ คนก็จะคุยกันอย่างสนุกสนาน ไม่มีใครก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ ทุกคนสร้างความสัมพันธ์กันที่ยืนยาว เล่าไปเล่ามาเด็กๆก็เล่นมือถือกันแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่เคร่งครัดศาสนา อยากหนีออกมาใช้ชีวิตในป่าเพื่อความสงบสันโดษ เจอธรรมชาติ ความงามของสัตว์ป่า แต่ไม่วายอัปเดตทุกๆอย่างขึ้นในโลกออนไลน์ แล้วอย่างนี้จะเรียกว่าสงบและสันโดษได้อย่างไรคะ เจ้าก้อนสี่เหลี่ยมนี่คืออะไรเนี่ย ทำไมหาไม่เจอต้องวุ่นวายซีเรียสขนาดนั้น คงเป็นความรักที่ชื่นมื่นมากๆจริงๆเลยสินะ กินข้าวก่อนไหม ฉันไม่เห็นจะติดมือถือเลย เพราะนี่ไง ฉันมีแอปที่คอยบอกว่าฉันเป็นโรคติดมือถือหรือเปล่า และมันไม่บอกเลยว่าฉันติดนะ โอเคค่ะ สำหรับภาพการ์ตูนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เพื่อความจุใจและตอกย้ำว่าสังคมปัจจุบันนี้ไม่ใช่สังคมที่คนจะพูดกันด้วยปากอีกต่อไป เรามาย้ำกันอีกสักนิดค่ะ กับอีกหนึ่งผลงานนะคะที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ค่ะ แม้จะอยู่ที่ไหนผองเราก็ไม่สนโลก และยิ่งอยู่บนรถไฟ พวกเราก็ยิ่งแชท แชท แชท จนไม่สนว่าคนข้างๆจะทำอะไรอยู่ หรือแม้แต่ตอนรออาหารจานโปรดก็ยังจิ้มสมาร์ทโฟน พอเห็นแบบนี้มากเข้ามันก็อดสงสัยไม่ได้ว่านี่มนุษย์ยังคุยกันแบบสบตากันบ้างไหมน้อ ดูท่าโลกนี้ชักจะดูเพี้ยนหนักขึ้นทุกวัน และชีวิตของทุกคนก็ดูเหมือนจะถูกหน้าจอดูดกลืนเข้าไป แล้วทุกวันนี้คนก็คุยกันน้อยลงเรื่อยๆ ซึ่งมือถือสมาร์ทโฟนคือสิ่งที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวอย่างไม่ต้องสงสัย อินเทอร์เน็ตก็ด้วย ซึ่งบ่อยครั้งพฤติกรรมเหล่านี้เป็นดังกำแพงปิดกั้นให้เราหมดโอกาสทำความรู้จักเพื่อนใหม่ที่อยู่ข้างๆ แล้วก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในโลกของตัวเอง ซึ่งที่จริงพฤติกรรมนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายหรอก แต่คุณเคยถามตัวเองไหมว่าในตอนที่ก้มหน้าอยู่นั้นคุณพลาดที่จะพบกับสิ่งงดงามไปมากแค่ไหนกัน ค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพนะคะที่สื่อให้เห็นว่าสังคมปัจจุบันนี้เป็นสังคมก้มหน้าจริงๆค่ะ แล้วการก้มหน้านี่ก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆที่จะได้พบรักแท้ที่จู่ๆก็อาจจะมานั่งอยู่ข้างๆเราก็ได้นะคะ ค่ะขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ